สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
ข่าวต่างประเทศผ่านทรูวีรูมค่ะ พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่สเปนนะคะ จดหมายระเบิดถูกส่งไปยังสถานที่ต่างๆ 6 แห่งด้วยกันแล้วเป้าหมายสำคัญ
ค่ะ
มีทั้งบุคคลสำคัญนะคะท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงสถานที่สำคัญอย่างสถานทูตสหรัฐด้วย ดังนั้นค่ะวันนี้เราจะติดตามพร้อมกันนะคะ จากพี่ไก่สุภาพรว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ สวัสดีค่ะพี่ไก่คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจุคุณลิซ่าคุณผู้ชมคะทางรัสเซียเองนะคะก็ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้เพราะว่าสเปนเองเพิ่งจะส่งอาวุธไปช่วยยูเครนค่ะแต่ว่าจากการสอบสวนพบว่าแหล่งที่มาของจดหมายถูกส่งจากในสเปนนั่นเองนะคะขณะที่รัสเซียเองก็ออกมาประณามว่าเป็นการกระทำของกลุ่มก่อการร้ายติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ชาวสเปนรู้สึกช็อกนะคะที่เกิดเหตุการณ์มีการส่งจดหมายระเบิด 6 แห่งด้วยกันในสเปนนะคะซึ่งพุ่งเป้าไปโจมตีทั้งนายกรัฐมนตรีของสเปนเองรวมทั้งรัฐมนตรีกลาโหมด้วยและสถานทูตสหรัฐในสเปนนะคะทำให้ตอนนี้ตำรวจสเปนต้องยกมาตรการรักษาความปลอดภัยนะซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนด้วย ตอนนี้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยทันทีแล้วก็เริ่มสอบสวนต้นตอที่มาของจดหมายนะคะปรากฏว่าพบว่าส่งจากในสเปนเองค่ะและยังไม่พบว่ามีความเกี่ยวโยงกับรัสเซียแต่อย่างใดขณะที่รัสเซียเองก็ออกมาประณามการกระทำใดๆของผู้ก่อการร้ายนะคะ นอกจากชาวสเปนจะรู้สึกช็อกที่เกิดเหตุการณ์นี้แล้วที่ทำให้พวกเขาต้องพบกับมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดในอาคารสถานที่สาธารณะต่างๆนะคะก็ยังต้องมีการตรวจเข้มตามที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆด้วยหลังจากรัฐบาลสเปนสั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยทันทีตามหน่วยงานราชการและสถานทูตต่างชาติส่วนรัฐบาลยูเครนเองก็สั่งให้สถานทูตยูเครนทั่วโลกเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยเช่นกันค่ะ สถานทูตยูเครนเป็นแห่งเดียวที่จดหมายระเบิดทำงานนะคะโดยเกิดระเบิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่สถานทูตชายคนหนึ่งไปเปิดซองจดหมายออกมาค่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่นิ้วมือนะคะส่วนอีก5ซองถูกทำลายทิ้งไปแล้วโดยตำรวจสเปน ทางการสเปนเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่จะพบซองวัตถุระเบิดที่สถานทูตยูเครนเมื่อวานนี้นะคะก็มีซองบรรจุวัตถุระเบิดถูกส่งไปยังนายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชสของสเปนส่งไปตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่สกัดเอาไว้ได้ไม่มีใครได้รับอันตรายและยังมีซองบรรจุระเบิดอื่นๆถูกส่งไปยังรัฐมนตรีกลาโหมหญิงของสเปนฐานทัพอากาศทอเรฮอนของสเปนและล่าสุดก็คือบริษัทผลิตอาวุธของสเปนในเมืองซาราโกซาและสถานทูตสหรัฐในมาดริดด้วย ด้านปฏิกิริยาจากรัสเซียนะคะอย่างที่บอกไปว่าออกมาประณามการกระทำใดๆของผู้ก่อการร้ายระบุว่าการกระทำใดๆและขู่คุกคามเช่นนี้เป็นการกระทำที่เลวร้ายอย่างสิ้นเชิง ส่วนสถานทูตสหรัฐในกรุงมาดริดก็ยืนยันค่ะว่าได้รับพัสดุต้องสงสัยและขอบคุณเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของสเปนที่ช่วยจัดการเรื่องนี้นะคะ ยังไม่มีใครออกมาอ้างความรับผิดชอบจดหมายระเบิดทั้ง6ค่ะแต่ก็มีผู้คาดการณ์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่สเปนสนับสนุนยูเครนโดยบริษัทผลิตอาวุธสเปนที่ได้รับซองระเบิดด้วยนั้นนะคะเป็นผู้ผลิตเครื่องยิงระเบิดที่รัฐบาลสเปนบริจาคให้ยูเครนนั่นเองค่ะ ด้านตำรวจสเปนก็เริ่มสอบสวนคดีนี้นะคะว่าเข้าข่ายการก่อการร้ายหรือไม่แล้วก็มีการวิเคราะห์ซองระเบิดทั้งหมด ก็ เบื้องต้นนะคะก็ถูกส่งมาจากสเปนเองที่บอกไปนะคะไม่ใช่เหมือนที่สันนิษฐานก่อนหน้านี้ว่ามาจากยูเครนลักษณะของซองก็เหมือนกันทุกซองค่ะคุณผู้ชมเป็นซองสีน้ำตาลข้างในมีผงดินปืนแล้วก็กลไกจุดระเบิดไฟฟ้า มาการิตาโรเบรสรัฐมนตรีกลาโหมหญิงของสเปนก็ออกแถลงการณ์นะคะหลังพบซองระเบิดจ่าหน้าด้วยชื่อของเธอบอกว่าไม่มีจดหมายระเบิดใดหรือว่าการใช้ความรุนแรงใดจะทำให้สเปนหยุดช่วยยูเครนได้ค่ะ ด้านราฟาเอลเปเรสรัฐมนตรีช่วยที่รับผิดชอบด้านงานความมั่นคงของสเปนก็เปิดเผยว่าอุปกรณ์ระเบิดที่ทำด้วยมือทั้งหมดถูกส่งในพัสดุที่ห่อด้วยกระดาษสีน้ำตาลข้างในมีผงที่จุดไฟติดได้มีสายลวดทำหน้าที่จุดไฟเพื่อทำให้เกิดการลุกไหม้ฉับพลันมากกว่าจะเป็นการระเบิด สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าแม้อุปกรณ์ระเบิดที่มาพร้อมพัสดุทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่สามารถประกอบเองที่บ้านได้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็ทำได้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็กำลังติดตามร่องรอยจากสิ่งที่บรรจุอยู่ในพัสดุเพื่อสาวให้ถึงต้นตออยู่ค่ะอีกแหล่งข่าวก็บอกว่าศาลสูงสเปนที่เชี่ยวชาญเรื่องการก่อการร้ายเริ่มเปิดการสอบสวนกรณีนี้ขึ้นด้วยเช่นกันนะคะดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศยูเครนระบุว่าจดหมายระเบิดที่ส่งมานั้นเป็นการโจมตีหน่วยงานด้านการทูตซึ่งได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายระหว่างประเทศและสั่งให้หน่วยงานด้านการทูตของยูเครนทุกแห่งยกระดับการรักษาความปลอดภัยของตนทันทีค่ะย้ำว่าพร้อมปกป้องชาวยูเครนทุกคนไม่เฉพาะคนที่อยู่ในยูเครนนะคะแต่รวมถึงชาวยูเครนที่อยู่ต่างประเทศด้วยทุกอย่างที่ทางการยูเครนมีอยู่ค่ะ ค่ะคุณจุคุณลิซ่าคุณผู้ชมคะและนี่คือความคืบหน้าของเหตุการณ์ส่งจดหมายระเบิด6แห่งในสเปนนะคะซึ่งก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่แล้วก็ยังไม่พบความเชื่อมโยงใดๆที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ